สวัสดีครับ นี่คือช่อง WLS TH ผมคือนักพากย์ไร้วิญญาณคนเดิม เพิ่มเติมคือความเศร้า และวันนี้จะมาเล่าอนิเมะให้ฟังนะครับ พร้อมแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันเลย เรื่อง สู่ป่าแห่งแสงหิ่งห้อย นี่คือเรื่องราวของสาวน้อยที่ชื่อโฮตารุ เริ่มเรื่องเมื่อตอนที่เธออายุเพียงหกขวบ ในวันหนึ่งยามฤดูร้อนที่อากาศร้อนระอุ ในป่าแห่งเทพและภูตพรายอาศัยอยู่ เด็กน้อยผู้หลงทางได้แต่วิ่งวนไปมา เพื่อหาทางออก สุดท้ายก็เหนื่อยล้าทั้งกายและใจ เด็กน้อยเริ่มร้องไห้ออกมา ด้วยความเหนื่อยและความหวาดกลัว ทันใดนั้นเองก็มีชายหนุ่มใส่หน้ากากปรากฏตัวขึ้นมา เมื่อเด็กน้อยเห็นก็ดีใจมากจึงวิ่งเข้าไปกอด แต่ชายหนุ่มกลับหลบจึงทำให้เด็กน้อยพลาดหกล้มหัวคะมำไป ชายหนุ่มจึงบอกเด็กน้อยว่า ถ้าเขาถูกสัมผัสตัวเขาจะหายไป แต่เด็กน้อยผู้ไร้เดียงสา กลับคิดว่าเป็นแค่เรื่องสนุก จึงวิ่งไล่จับชายหนุ่มด้วยความสนุกสนาน ชายหนุ่มจึงตัดสินใจหยิบไม้เขกหัวไปหนึ่งที ทำให้เด็กน้อยเข้าใจว่า เขาคือภูตในป่านี้จริงๆ ชายหนุ่มยังบอกอีกว่า ท่านเทพเจ้าแห่งภูเขาได้ร่ายเวทมนต์เช่นนี้เอาไว้ ถ้าหากถูกมนุษย์สัมผัสร่างเขาก็จะสลายหายไป ชายหนุ่มจึงยื่นไม้ให้เด็กน้อยจับอีกฝั่ง แล้วพาเดินออกจากป่า เด็กน้อยก็จับที่ปลายไม้ แล้วเดินตามชายหนุ่มไป เมื่อถึงทางออกชายหนุ่มก็บอกให้เดินตรงไป แล้วจะเจอถนนและกล่าวลาเด็กน้อย เด็กน้อยจึงเอ่ยถามพี่อยู่ที่นี่ตลอดเลยเหรอ ถ้ามาอีกจะได้เจอใช่ไหม ชายหนุ่มจึงบอกไปว่า ที่นี่คือป่าที่เทพเจ้าและภูตอาศัยอยู่ ถ้าเข้ามาจิตใจจะสับสนปั่นป่วน จนไม่สามารถกลับไปได้อีก เธอไม่ควรมาที่นี่ จากนั้นเด็กน้อยก็แนะนำตัวว่าชื่อ ทาเคกาวะโฮตารุ แล้วบอกกลับไปว่ายังไงก็ตามพรุ่งนี้ ฉันจะกลับมาที่นี่พร้อมของตอบแทน ส่วนชายหนุ่มก็บอกไปว่าฉันชื่อกิน จากนั้นเด็กน้อยก็เดินตามทางที่ชายหนุ่มบอกไปจนเจอลุงที่กำลังตามหาเธออยู่ และเธอก็กลับบ้านไปพร้อมกับคุณลุงของเธอ พอมาถึงตอนเช้าเธอก็กลับมาที่เดิม มองไปก็เห็นชายหนุ่มที่นั่งรอเธออยู่ ด้วยความดีใจสาวน้อยจึงวิ่งเข้าไปจะกอด แต่ชายหนุ่มก็ใช้ไม้เขกหัวไปหนึ่งที จากนั้นชายหนุ่มจึงพาสาวน้อยเข้าไปเล่นในป่า แล้วก็บอกไปว่าไม่ต้องห่วง เดี๋ยวจะพากลับมาส่งที่เดิม ด้วยความดีใจสาวน้อยก็วิ่งตามชายหนุ่มไป เมื่อเดินไปได้สักระยะหนึ่งก็เห็นภูตตัวสีดำๆออกมาถามชายหนุ่มว่าเด็กคนนี้กินได้ไหม ชายหนุ่มจึงตอบกลับไปว่ากินไม่ได้หรอกนะนี่คือเพื่อนของฉัน และก่อนที่ภูตจะจากไปก็ได้บอกกับเด็กน้อยว่า ถ้าหากเธอสัมผัสเขาฉันจะกินเธอจำไว้นะ จากนั้นภูตที่มีเงาสีดำก็เปลี่ยนร่างเป็นสุนัขจิ้งจอกและวิ่งจากไป ส่วนชายหนุ่มก็บอกกับสาวน้อยว่าถึงเขาจะชอบแปลงร่างมาแกล้งคนแต่เขาเป็นคนดีนะ จากนั้นสาวน้อยก็กระโดดโลดเต้นดีใจใหญ่เลย ที่ได้เห็นภูตตัวจริงๆเสียงจริงสักที ส่วนชายหนุ่มก็ได้ถามสาวน้อยว่าสรุปแล้วเธอเห็นฉันเป็นตัวอะไรกันเนี่ย สาวน้อยก็ตอบไปว่าเป็นผีหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ จากนั้นชายหนุ่มเลยขอให้สาวน้อยเล่าเรื่องของตัวเองให้ฟังบ้าง เพราะชายหนุ่มเองก็สนใจเรื่องของมนุษย์เช่นกัน และนี่คือเหตุผลว่าทำไมชายหนุ่มถึงไปนั่งรอสาวน้อยในทุกๆวัน วันต่อมาและวันต่อๆมา จากนั้นสาวน้อยก็ไปที่ป่าอยู่เรื่อยๆทุกวันในฤดูร้อน เอาแต่เที่ยวเล่นในป่าเขา ถึงมันจะไม่มีอะไรเป็นพิเศษ แต่มันก็ทำให้สาวน้อยมีความสุข อยู่มาวันหนึ่งหลังจากที่เล่นสนุกกันแล้ว ชายหนุ่มก็เผลอหลับไปข้างๆสาวน้อย ด้วยความที่สงสัยของสาวน้อย อยากรู้ว่าภายใต้หน้ากากนี้มีอะไรซ่อนอยู่ จึงตัดสินใจแอบเปิดหน้ากากออกดู ทันใดนั้นเองชายหนุ่มก็ตื่นขึ้นมา แล้วเล่าเหตุผลให้ฟังว่าเหตุผลที่ใส่หน้ากากก็เพราะว่า เขาจะได้ดูเหมือนภูตนั่นเอง เพราะว่าร่างกายของเขาเหมือนมนุษย์มากเกินไป ส่วนสาวน้อยก็บอกกับชายหนุ่มว่าตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป คงมาที่นี่ไม่ได้อีกแล้วแหละ เพราะว่าฉันแค่มาเที่ยวบ้านลุงในฤดูร้อนน่ะ พรุ่งนี้ฉันจะต้องกลับบ้านและปีหน้าถึงจะมาได้อีก เมื่อสาวน้อยกลับบ้านไปก็ได้แต่เฝ้ารอให้ถึงฤดูร้อน เพื่อจะกลับมาหาชายหนุ่มอีกครั้ง เป็นอย่างนั้นเรื่อยมาทุกๆฤดูร้อน ในขณะที่ชายหนุ่มพาสาวน้อยเดินเล่นเช่นเคย เป็นแบบนั้นเรื่อยมาผ่านไปสามฤดูร้อนแล้ว และในฤดูร้อนนี้ก็เช่นเคย สาวน้อยแกล้งหลอกผีชายหนุ่ม และแล้วกิ่งไม้ที่สาวน้อยนั่งอยู่ก็หักขึ้นมา ขณะนั้นเองชายหนุ่มก็วิ่งเข้าไปจะรับ แต่พอเขานึกได้ว่าไม่สามารถสัมผัสตัวได้ จึงปล่อยให้สาวน้อยตกลงมา และกล่าวขอโทษไป เป็นอะไรหรือเปล่าชายหนุ่มถามด้วยความเป็นห่วง เมื่อสาวน้อยคิดได้ดังนั้นจึงร้องไห้ออกมา และบอกชายหนุ่มไปว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ห้ามสัมผัสตัวเธอเด็ดขาด เด็ดขาดเลยนะ ในฤดูร้อนครั้งต่อๆไป และฤดูร้อนครั้งต่อจากนั้น สาวน้อยก็ไปเที่ยวที่ป่าอยู่เสมอ ส่วนปีนี้สาวน้อยก็ขึ้นมัธยมต้นแล้ว แล้วความรู้สึกก็เริ่มเปลี่ยนไป ที่สำคัญกว่านั้น ความสูงของระดับสายตาก็เริ่มใกล้กันมากขึ้นเรื่อยๆ พอผ่านไปแต่ละปีรูปลักษณ์ของสาวน้อยก็เริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่กับทางชายหนุ่มนั้นก็ดูเหมือนครั้งแรกไม่เคยเปลี่ยนไปเลย ทางสาวน้อยก็คิดว่าอีกไม่นานฉันก็คงอายุมากกว่าเขาแล้วสินะ เมื่อสาวน้อยกลับบ้านไปก็ได้แต่เหม่อลอย ในใจก็เฝ้าคิดถึงแต่ชายหนุ่ม จนกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับ ในขณะที่สาวน้อยเดินไปโรงเรียน ก็มีเด็กหนุ่มเรียกชื่อเธอ แล้วบอกว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นน้ำแข็งนะ ระวังลื่นเอาล่ะ แล้วเด็กหนุ่มก็เอื้อมมือไปจับมือสาวน้อยและเดินไปด้วยกัน ในระหว่างที่จับมือกับเด็กหนุ่ม สาวน้อยก็คิดถึงแต่พระเอก ถ้าได้จับมือกันแบบนี้ก็คงดีสินะ อยากจับมือ อยากสัมผัส จังเลย ช่วงนี้สาวน้อยก็ได้โตแล้วผมขอเรียกว่าเป็นนางเอกนะครับ ส่วนชายหนุ่มผมก็ขอเรียกว่าเป็นพระเอกนะครับ เมื่อถึงฤดูร้อนนางเอกก็มาหาพระเอกเหมือนเคย แล้วก็อวดเครื่องแบบใหม่ในตอนนี้นางเอกขึ้นมัธยมปลายแล้ว แล้วก็บอกพระเอกว่าอีกสามปีจะเรียนจบแล้วและหลังจากนั้นจะตั้งใจมาหางานทำแถวนี้ แล้วเราจะได้อยู่ด้วยกันมากกว่าเดิม ทั้งฤดูใบไม้ร่วง ทั้งฤดูหนาว ทั้งฤดูใบไม้ผลิ และตลอดไป จากนั้นพระเอกก็เล่าเรื่องของตัวเองให้นางเอกฟัง ฉันน่ะไม่ใช่ภูตหรอก แต่ฉันก็ไม่ใช่มนุษย์อีกเหมือนกัน เมื่อก่อนน่ะฉันเคยเป็นมนุษย์ก็จริง แต่สมัยทารกฉันถูกทิ้งไว้ในป่านี้ ดูเหมือนว่าตอนนั้นฉันจะร้องไห้ไม่หยุด ราวกับเรียกหาพ่อแม่ที่ทิ้งฉันไปให้กลับมารับฉัน ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ไม่ยอมหยุดร้องไห้เลย แล้วฉันก็ได้จบชีวิตไป แต่ท่านเทพแห่งภูเขาสงสารฉัน เลยใช้คาถาอาคมทำให้ฉันสามารถยังอยู่ต่อไปได้ ดังนั้นฉันจึงไม่ได้ไปผุดไปเกิดสักที เป็นตัวตนที่ราวกับผี เธอจะลืมฉันไปก็ได้นะ เพราะร่างกายนี้มันคงอยู่ได้เพราะคาถาอาคม มันช่างเปราะบางเหลือเกิน ถ้าสัมผัสกับผิวมนุษย์ตัวจริง คาถาก็จะคายออกและลับหายไป เป็นตัวตนที่เปราะบางเหลือเกิน ส่วนนางเอกก็พูดขึ้นมาว่ามันช่างราวกับหิมะที่เมื่อสัมผัสก็จะหายไป นางเอกก็พูดต่อว่าฉันเองนะคิดถึงพระเอกมาตลอด ทั้งในช่วงฤดูใบไม้ร่วง ทั้งฤดูใบไม้ผลิ ได้โปรดอย่าลืมฉันเลยนะ อย่าลืมนะ สักวันหนึ่งกาลเวลาคงพรากเราออกจากกัน จนกว่าจะถึงตอนนั้น เราก็มาอยู่ด้วยกันเถอะ จากนั้นพระเอกก็ชวนนางเอกมาเทศกาลฤดูร้อนของเหล่าภูตพราย เมื่อมาถึงงานเทศกาล พระเอกก็ให้นางเอกผูกปลายผ้าเข้ากับมือของตัวเอง และอีกข้างหนึ่งก็ผูกกับมือของพระเอก แทนการเดินจับมือกัน ทั้งสองก็เดินเที่ยวเล่นในงานด้วยความสนุกสนาน และนี่คือช่วงเวลาที่มีความสุขของทั้งสองคน ระหว่างทางเดินกลับพระเอกก็บอกกับนางเอกว่า ฉันเฝ้ารอฤดูร้อนไม่ไหวแล้วล่ะ เวลาอยู่ห่างกันฉันอยากไปหาเธอมากเลย จากนั้นพระเอกก็ถอดหน้ากากมาใส่ให้นางเอก แล้วพระเอกก็จูบไปที่หน้ากาก แล้วบอกกับนางเอกว่าฉันยกหน้ากากนี้ให้เธอ บางทีในฤดูร้อนครั้งถัดไป เขาคงไม่อยู่ในที่แห่งนี้อีกแล้ว นี่คงเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว จังหวะนั้นเองก็มีเด็กสองคนวิ่งไล่กันมา เด็กคนหนึ่งกำลังจะหกล้ม พระเอกจึงเอามือไปจับช่วยพยุงเอาไว้ หลังจากเด็กกล่าวคำขอบคุณแล้วก็วิ่งเล่นต่อไป ส่วนมือพระเอกก็ค่อยๆสลาย ถึงทำให้รู้ว่าเด็กคนนั้นเป็นมนุษย์ พระเอกจึงเรียกนางเอกให้เข้าไปหา และในที่สุดพระเอกก็ได้สัมผัสนางเอกแล้ว จังหวะนั้นเองนางเอกก็เข้าไปสวมกอดพระเอก ทั้งความยินดีและความเศร้าภายในจิตใจ จากนั้นร่างของพระเอกก็สลายหายไป เหมือนดั่งแสงหิ่งห้อยค่อยๆบินลับตา นางเอกร้องไห้ได้แต่กอดเสื้อพระเอกเอาไว้ ในใจก็คิดถึงเรื่องราวในอดีต ที่เคยเจอกับพระเอกครั้งแรก ถึงตอนนี้ก็เหลือเพียงหน้ากากกับความทรงจำช่วงเวลาหนึ่ง ที่ตั้งหน้าตั้งตาเฝ้ารอฤดูร้อน และความเจ็บปวดในจิตใจ ทั้งความอบอุ่นที่ยังคงเหลืออยู่ในฝ่ามือ รวมถึงความทรงจำในช่วงฤดูร้อน มันก็คงอยู่ในใจฉันตลอดไป โอเคก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าไม่อยากให้ช่องผมสลายหายไปเหมือนกับพระเอก ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ